คลิปทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจัดส่งคุณสุรศักดิ์นะครับ จังหวัดนครปฐมสั่งมาทั้งหมด สาม ชิ้นทดสอบก่อนจัดส่งครับ สามขาจิ๋วสีแดงนะครับ เขียนชื่อไว้นะ ทดสอบครับ อีกรอบนะครับ โชะอ่ะสามขาจิ๋วทดสอบผ่านเรียบร้อยนะครับ ต่อไปชมคลิปการทดสอบสองขาใหญ่เทรนเนอร์สามขามินิเทรนเนอร์นะครับ เลขการทดสอบ อี ศูนย์ แปด ห้า นะครับ อีกตัว อี ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ชมคลิปการทดสอบก่อนจะส่งกันเลยครับ อี ศูนย์ แปด ห้า ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ โชะผ่านครับ อี ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ รอบนะครับ ขว้างแรงไปลดแรงส่งนะครับ โชะผ่านครับ ทั้งสามตัวทดสอบคุณภาพเรียบร้อยนะครับ หมดห่วงเรื่องคุณภาพ ลูกค้าโอนตังเรียบร้อย เดี๋ยวทางร้านจัดส่งให้ขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับ ให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับ กำหมัดนะครับ ต่อมานะครับ นิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับ จับอย่างไร ให้สังเกตที่เล็บนะครับ จับแค่โคนเล็บนะครับ จะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ โคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับ จับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ ศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับ ท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับ จับหลวมๆนะครับ ไม่ต้องบีบแน่นนะครับ หรือแกว่งก่อน เอาความรู้สึกหลวมๆไว้ ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับ คล้ายๆปาลูกดอกนะครับ ตั้งฉากแบบนี้ ข้อมือหักมาแบบนี้นะครับ การขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับ แล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆ การหมุนรอบตัวเองเร็วๆ แล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับ อย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับ ห้ามเลยนะครับ โอเคครับ